อย่างที่บอกครับว่าวันนี้เนี่ยเป็นรอบ final นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยMC Newgen กับ Without Pattern เนี่ยต้องสู้กันสูงสุดเนี่ยถึง 5 รอบเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่า อาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้ แต่ว่าคือที่สำคัญเนี่ยทีมที่ชนะเนี่ยจะต้องชนะเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย3เกมนั่นเองนะครับ
ใช่ครับอ่ะทั้งสองทีม
อันดับที่ 3 ทีมอะไรครับ มีคนถามเข้ามา อันดับที่ 3 ก็คือทีม1 บวก 1 เท่ากับ 3 นั่นเองครับ
1 บวก 1 เท่ากับ3ได้ที่สาม <laughs> โอเคได้ที่สามครับผมโอเคทั้งสองทีมพร้อมลุยแล้วนะครับ
ครับ ถ้างั้นเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับ ตอนนี้ทั้ง2ทีมก็น่าจะพร้อมเรียบร้อยแล้วฮะ ไปพบกับรายการแข่งขันรอบ final เกมที่1นะครับ ระหว่าง MC Newgen พบกับ Without Pattern ครับ
ไปลุยกันเลย โอเคเช็ค sound check ก่อนนะเปิดไฟเปิดเสียงอะไรพร้อมนะ
เรียบร้อยครับผม
<laughs> โอเคครับก็
ตอนนี้ก็สู่เข้าหน้า draft ตัวละครเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยทีมที่ได้ทำการแบนก่อนเนี่ยก็คือทีม MC Newgen นะครับ ส่วนทีม Without Pattern เนี่ยอยู่สีแดงฝั่งขวามือนั่นเองครับ
ねえ、黒道場見なかった？
ใช่ครับผมอ่ะก็มาดูว่าทั้งสองทีมนี้ในรอบ final เนี่ย จะเลือกที่จะแบนตัวไหนกันนะ
ครับ
よう、よろしくな。
ใครเชียร์ทีมไหนหรือว่าเป็น FC ทีมไหนนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ
รักใครชอบใครก็ฝากเชียร์เป็นกำลังใจด้วยนะ
我が力を貸してやろう。
ครับ โอ้โห รอบนี้เนี่ยเป็นรอบที่การแบนเนี่ยคือปกติทั่วไปเลยนะครับ ไม่ได้มีตัวแบบแปลกอะไรมากนะครับ
うまそうな夢の匂いがするな。
ผมก็เป็น ชิโรโดจินะครับ อิจิโมกุเรนนะครับ ผมซาโทรินะครับ แล้วก็ยูเมกุยฮะ ยูเมกุยเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมยกให้เป็นตัวที่โดนแบนเยอะที่สุดในรายการแข่งขันนี้เลยก็ได้นะครับโดยเมื่อวานนี้เนี่ยแทบจะทุกเกมเลยนะฮะสำหรับการแบนยูเมกุยฮะ
誰？私を起こしたのは。誰？私を起こしたのは。
ครับก็คือ
小生は運命の人に巡り合っ
ถึงคือแบบว่าแบน
小生は運命の人に巡り合っ
แบนยิ่งกว่าคางูยะอีกอ่ะ <laughs> เพราะว่ามันต้องอันตรายกว่าแน่นอน
คางุยะเริ่มหลุดมาบ่อยนะฮะ จากที่เราเห็นเมื่อวาน และนี่ฮะก็เป็น
อ่าใช่ครับ
MC Newgen นะครับที่หยิบคางูยะมาก่อนนะฮะ ส่วน Without Pattern เนี่ยก็เปิด2ตัวที่เป็น ADC แล้วก็
この辺りも随分変わっ。
เมดมาเลยนะครับ นั่นก็คือทามาโมะกับโยโกะนั่นเองฮะ นี่เขาซื้อหน้ากากร้านเดียวกันหรือเปล่าฮะ
<laughs> ชวนเพื่อนมาซื้อน่าจะได้ลดราคานะฮะเหมือนแบบชวนเพื่อนมาติด
เออ <chuckles>
綺麗は汚い。
ฟิล์มสตาร์เทคนะ
อืม
汚いは綺麗。
แล้วได้ส่วนลดเหรอฮะ
ได้
ไม่แน่ใจใช่ไหม
ไม่แน่ใจ
<laughs> อ่ะโอเคนะครับ แล้ว2ตัวที่MC Newgen เลือกหยิบมานะครับผมก็เป็นคุโรโดจินะครับ แล้วก็คิเคียวนั่นเองฮะ
ใช้สมาธิเล็กน้อย
雪は冷たいけど
มาแล้วพ่อลูกอีกแล้วเหรอ
<laughs> ก็เป็นอีก2ตัวที่ค่อนข้างอันตรายนะครับผม
時間ですね。さあ、行きましょうか。
ยูคิโดจิครับกับอิบารากิโดจิฮะ
โอ้โหนี่มันตัวที่ชอบล้วงนะ
ตอนนี้คือทางทีม MC Newgen เนี่ยยังไม่เปิดเผยตัวล้วงมานะฮะ ก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไร และสุดท้ายครับ ตัวป่าก็คือคาราสุเทงูนะฮะ ก็ไม่ถือว่าเป็นตัวที่สามารถแบบ
เน้น
ล้วงได้เต็มที่ ได้เท่าแบบพวก assassin นะ แต่ว่าก็สามารถที่จะเข้าไปป่วนแนวหลังได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับถ้าเรามองภาพรวมๆเนี่ยก็เหมือนกับว่า ยืนแข็งๆแล้วก็ให้เพื่อนยิงข้างหลังนะครับจะไม่ค่อยบู๊หนักเท่าไหร่นะ
明るう輝く艶が
ครับ
桃を美しゅう見せるんどす。
ตอนนี้ทั้ง2ทีมก็เลือกตัวเรียบร้อยกันแล้ว เลยเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมครับ นะครับผม รวมคังุยะเข้าไปด้วยเนี่ย ถ้าในจังหวะไฟท์สำคัญคังุยะเปิดอันติสวยๆเนี่ย ก็ยิ่งทำให้ทีมเนี่ยสามารถยืนได้นานขึ้นไปอีกนะครับ
ก็จะแข็งมากกว่านี้อีกนะแข็งขึ้นอีก <laughs> รีบมาคราวนี้ผมว่าตรงกลางครับผม
ครับ
ปล่อยผีมาเช็คแล้วเจอครับ ก็เลยต้องถอยก่อนนะของคนนี้
ครับ คือใน map มืดเนี่ย Spellseeker เนี่ยค่อนข้างที่จะ สำคัญนะครับ เพราะอย่างน้อยเนี่ยมันก็เหมือนแบบมีตัวที่ทำให้เป็นหูเป็นตาหรือว่าช่วยเปิดตัวละครฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้สูงสุด3ตัวนะฮะในการกด spell 1ครั้ง ทำให้บางครั้งเนี่ยเราไม่ต้องเสี่ยงชีวิตแบบเข้าไปเช็คในป่าหรืออะไรเงี้ยนะฮะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะมีศัตรูดักรอเราอยู่กี่ตัวฮะ
ใช่ครับเหมือน เนี่ยคือประโยชน์นี้ ประโยชน์มีมากกว่าที่คิดอีกนะ
เพราะมันทำให้ศัตรูติด slow ด้วยใช่ไหม
ก็เป็นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งถ้าเกิดว่าผีเข้าประชิดตัวได้นะ
ครับ
แต่อีกประโยชน์หนึ่งก็คือพอเรากดแล้วเรารู้เลยว่ามัน ใน2ตัวใกล้ๆเราเนี่ยอยู่บนหรืออยู่ข้างล่างเราก็จะได้วางแผนถูกนั่นเองนะ
อ๋อ ฮะ
แต่ตรงกลางครับ
ครับ
พอลูกคู่นี้มาแกงแล้วอุ้ยชิโร่กดแฟลชหลบ
ครับ
เป็นการบีบที่เป็นการบีบให้ชิโร่ใช้แฟลชไปก่อนนะ
ครับ และดูที่ด้านบนครับผมตอนนี้ด้านบนนี่อิบารากิโดจิก็โดนลุมอยู่นะฮะ แต่ว่าน่าจะไม่เป็นอะไรครับ เพราะว่าทั้ง2ตัวเนี่ยก็ยังไม่มี skill ในการตามนะฮะ อิบารากิโดจิก็หนีไปได้นะฮะ
ใช่ฮะแต่
แต่ว่าต้องกลับบ้านนะฮะ
ตอนแรกก็เห็นว่ากดดันคุโระหนักอยู่นะแต่ก็นั่นแหละ
ครับ แต่นี่ด้านล่างครับ
เลย
คืออยู่กัน 4ตัวแล้วนี่ฮะ
เลยต้องเรียกคาราสุมาช่วยแต่ โอ้โห
น่าจะ เรียบร้อยไปครับผม โอ้โห นอกจาก first blood แล้วก็เก็บตามไปได้อีก1ตัวนะครับผม ได้ทั้ง sup ได้ทั้ง ADC เลยนะครับ คิเคียวแล้วก็คามุยะครับ คงไม่คิดว่าศัตรูจะมายืนรอถึง4ตัวฮะ
โอ้แม่น โอ้แม่นจริงนะสำหรับทามาโมะตัวนี้นะครับ
ครับ คือ step เมื่อกี้เนี่ยก็คือทามาโมะเนี่ยกด skill ใส่ไปก่อนนะฮะ ซึ่งมันต้องรอเวลาสักพักเพื่อให้ stun นะฮะ หลังจาก stun เนี่ย ยูคิโดจิเนี่ยก็ตามมาทำ skill ตามมาทำ damage ต่อเลยนะฮะ
คือทีมงานเขาเพียบพร้อมขนาดนี้ก็โดนจัดหนักไปก่อนนะ
ครับ
สำหรับเลนล่าง
อ้าว แล้วด้านบนเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็เป็น ที่เลนบนก็เป็นตัว top นะก็วัดฝีมือกัน
ครับ
ก็ คือถ้าดูก็ดูเหมือนว่าทางฝั่งคุโรโดจิจะเหมือนจะไม่ค่อยไหวนะ
ครับ เฮ้ย แต่ว่าก็สามารถสร้างความเสียหายให้อิบารากิโดจิได้เยอะเหมือนกันนะ
คือ
เพราะเมื่อกี้นี้เลือดเหลือประมาณแบบ
ใช่ครับแต่อุ้ยข้างล่างครับโดน stun อีกแล้ว
20% ได้ฮะ
ภาพเดิมเลยเจจาวูแล้วก็เรียบร้อยครับ
จริงเหรอ ภาพผมมาพอดีนะฮะ เอ้า
เรียบร้อยครับผม
เหมือนเดิมฮะ
สองตัวเลย แล้วคือต้องให้เครดิตโมโมะด้วยที่โยน skill link แบบว่าแม่นแบบ ตอนเพื่อนเข้าพอดีนะครับ
ครับ
คือเจ็บทั้งสองตัวเลยแล้วก็ตายไปพร้อมๆกันเลยนะผมว่า ทางฝั่งคีเคียวนี่น่าจะลำบากละฟาร์มตามโยโกะอีกฝั่งมากเลย
ครับ แบบนี้ป่าอาจจะต้องลงมาช่วยหรือเปล่าครับ เพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าป่าของทาง MC Newgen เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นมาช่วย top มากกว่านะฮะ
อุ้ยเลเวล6เลยด้วยนะเอาละ
ครับ
ปันนี่มาแล้วแต่ นี่ก็มาเหมือนกัน
แล้วนี่ไม่ได้มาคนเดียวนะฮะ ก็เอา mage มาด้วยนะฮะ
แต่คือยังเลเวลยังไม่6ครับก็เลย Impact ค่อนข้างน้อย
อย่างที่บอกผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าทำไมแบบเขาถึงเน้นแบบขึ้นมาข้างบนกันนะฮะ ทั้ง mage ทั้ง jungle เลย
อันนี้ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าตัว top เนี่ย ส่วนมาก ส่วนมากอาจจะไม่ค่อยแวะมา top เท่าไหร่เพราะว่า top เนี่ยมันจะเป็นตัวที่มันเน้นแทงเน้นแข็งๆไง
ครับ
คือการลุมเข้าไปเนี่ยก็อาจจะฆ่าไม่ตายได้ทำให้เสียเวลาในการทำอย่างอื่นเนี่ยแล้วข้างบนเนี่ย
ครับ ครับ
คาราสุเทนงูโดน ulti โดนหนักๆนะไม่ได้โดน ulti แล้วชิโร่ก็พยายามเข้ามาช่วยเพื่อนนะ แล้วคุโระแฟดหลบมาแต่ก็ไม่รอดนะผม
อ้าว ครับ
เอ้าเข้ามากันหมดเลยฮะโยโกะก็มาด้วยนะคิเคียวก็ได้มีช่องว่างในการฟาร์มบ้าง ตอนนี้ก็เริ่มบังคับชวนทะเลาะบ่อยด้วยนะทั้งที่ทางฝั่ง
ครับ
MC เนี่ยตัวที่เลเวล6นี่ยังขาดอีก2ตัวเองนะ
ครับนี่ยังไม่ถึง5นาทีเนี่ยก็สามารถที่จะเคลียร์ tower ในส่วนของด้านบนและด้านล่างไปได้แล้วนะฮะ
ใช่ครับคือกดดันอย่างต่อเนื่องนะการเงินนำเนี่ยทุกอย่างก็ได้เปรียบไปแล้วนะครึ่งหนึ่ง <chuckles> เพราะว่าความรวยก็สำคัญนะสำหรับเกมแนวนี้นะครับ ดู item กันดีกว่า5นาทีนะครับก็ ทางฝั่งของโยโกะเนี่ยขึ้นธนูทองมาได้แล้วนะแต่ตรงกลางก็เหมือนจะมีเรื่องอีกแล้วนะ
ครับ โอ้ยนิดเดียวฮะแต่ว่าไม่ตายนะครับยูชิ
โอ้ย ulti เข้าไปในป่าไงแต่โยโกะเหมือน position จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่กระโดด
ครับ
สูตรเทงูกระโดดมา stun นะแต่ว่าโยโกะกด cleanse แล้วก็หนีออกไปได้นะครับแล้วตอนนี้ทีมงานมากันครบแล้ว คุโร่เนี่ยเข้าไปถูไถข้างในนะแต่เพื่อนๆนี่ทิ้งหมดแล้วนะเพราะว่า
ครับ
แรงมาก
คือออกมาไม่ได้แล้วฮะยืนอยู่กลางดงศัตรูเลยเมื่อกี้
มันจะเป็นการ มันก็จะทำให้ ตัว ยูกิโดจิเนี่ยมีประสิทธิภาพเยอะที่สุดนะแต่ว่าคือตอนนี้ของยังไม่เยอะไง
ครับ
คือจะเน้นให้ skill หนึ่งที่เป็น skill counter ที่หมุนรอบตัวและทุกครั้งที่โดน damage แต่ตรงกลางฮะแลกวิชากันอีกแล้ว
ครับ ตอนนี้เนี่ยอิบารากิเนี่ยเลือกที่จะปล่อยทาโกะเนี่ยที่เลนกลางนะครับเพราะว่าเป็น tower ด้านนอกเพียงอันเดียวที่เหลืออยู่ในตอนนี้นะครับ
ครับก็จะเป็นการทำให้ทางฝั่ง WP เนี่ยสามารถ โซนคุมบริเวณพื้นที่หน้าถ้ำงูได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะ ข้างบนครับข้างบน เพราะว่าอิบารากิก็กำลังมาแล้วนั่นเองนี่ไง double freeze ครับแล้วอิบารากิ
ต้องถอยก่อนนะฮะ
อิบารากิเหมือนจะช้าไปนิดนึงนะ ฝั่งเลยตัดสินใจที่จะถอยไปก่อน คือแต่ถ้าอิบารากิเข้ามาทันเนี่ยผมว่าเขาน่าจะได้นะ
ครับ
เพิ่งปล่อยปลาหมึกไปเมื่อกี้แล้วก็โอ้โหคือทำอะไรไม่ได้เลยครับเรียบร้อยป้อมแหกไปแล้วเอาโดนสตันทามะโมะ ระเบิดไปอีกหนึ่งที คาราตุเทงูพยายามมาค้ำไว้ให้นะแล้วทามะโมะเก็บขี้เกียวไปได้แล้วเอ้าตัวอะไรตายอีกคาราตุเทงูเป็นศพที่2ทำอะไรไม่ได้เลยฮะตอนนี้คือขี้เคียวโดนไป3ศพแล้วนะครับเพียง 7 นาทีเท่านั้นนะ
เรียบร้อยฮะขี้เกียจ โอ้โหแล้วดูยูคิโดจิครับ
โอ้โหคือ
น่าจะตายเหมือนกันนะฮะแต่ว่าก็ นั่นแหละฮะ
แรกคือเก็บตัวเมดอีกฝั่งได้ก็
ครับ
คุ้มค่ามากเลยครับเพราะว่าตัวชิโร่เนี่ยเป็นตัวที่เคลียร์เลนได้ค่อนข้างดีนะ คือนี่แค่7นาทีนะฝั่ง WP นี่ได้ไปแล้ว10ได้ไปแล้ว11ตัวนะฮะ คือดูแล้วค่อนข้างสมดุลนะแต่ทีม WT นี่คือทีมแบบจู่โจมสายฟ้าแลบมากเลยนะ
ครับ ก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าอีกประมาณ 10 วิเนี่ยโอโรจิจะเกิดนะครับ
ก็น่าจะเป็นทีมที่ตรงเวลาเหมือนเดิมนะ
ครับ
ทีมนี้เป็นทีมตรงเวลามาก นี่ครับ 8 นาทีปุ๊บเข้าเลย
ครับ แต่ว่าดูเหมือน MC New Gen เนี่ยน่าจะไม่ห่วงกันหรือเปล่าครับ
แต่
เพราะว่าทั้ง mage ทั้ง ADC เนี่ยก็คืออยู่ด้านล่างกันหมดฮะ
คือทีมเขาฟาร์มตามค่อนข้างเยอะครับ
เดินมาแล้วฮะเดินมาแล้วฮะ
แล้วก็
อ้าวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ตัดสิน ใจที่จะไฟท์ทั้งที่ทีมยังไม่ครบนะ
โอ้โห แล้วเดี๋ยวฮะ
แล้วก็
คือเมื่อกี้เนี่ยคือยืนสู้ในตำแหน่งของ
โอ้ ในออร่าต้นท้อนะฮะ
ครับ
ทำให้เพื่อนสามารถเกิดมาได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ
ครับ
ก็เป็นอุ้ยจะตายแล้ว คีเคียวแลกไปแต่โอ้ยิงไม่โดนนะครับผม
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าว
แล้วเดี๋ยวนะฮะ เกิดอะไรขึ้นกับ
<chuckles>
ชิโรมุโจนะฮะ อยู่ๆก็เดินเข้าไปมอบตัวซะงั้นฮะ
เหมือน เน็ตหลุดนะมอบตัว
คือจริงๆเมื่อกี้ต้องบอกว่าชิโรมุโจเนี่ยวาง
มือ
ulti ค่อนข้างสวยนะฮะ แต่ว่าบังเอิญมันดันไปอยู่ใน area ของ Ultimate Skill ของ โมโมนะฮะ ก็เลยทำให้ศัตรูที่ฆ่าไปได้2ตัวเนี่ยเกิดกลับขึ้นมาใหม่ได้นะครับ
แต่ว่า ไม่ได้นะฮะ
พยายามที่จะเข้ามาขโมยนะฮะ
แต่ก็น่าจะเป็นการเข้าไปเสี่ยงอีกแล้วนะ
ครับ
คือด้วยความที่เนี่ยของแข็งไม่พอเนี่ยก็โดนเขาเก็บไปเรื่อยๆนะ
โอ้โห
คือตอนนี้มันห่างความห่างเนี่ยแบบเห็นได้ชัดเลยทีเดียวนะครับ
ครับ ครับ
คือตอนแรกเนี่ยทางฝั่ง MC จะเลือกที่จะไม่สู้ด้วยซ้ำนะ เพราะว่าในตัวของคิเคียวเนี่ยที่ค่อนข้างฟาร์มตามค่อนข้างเยอะนะครับ
เนี่ย
นี่ฮะมีเหลืองแน่นอน แต่คิเคียวมี skill ป้องกันตัวนี้เยอะนะครับ
ครับ
ทำให้จะล้วงเดี่ยวเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ยาก แต่ไม่ยอมกลับด้วยแบบนี้ผมว่ามีปัญหาแน่นอน เขาเยอะถึงกับต้องกด ulti เพื่อ ลด damage เลยนะเนี่ย
ครับ
เพื่อคิเคียวแล้วได้เสมอนะ ตอนนี้ทางฝั่ง Without Pattern ก็จะมีขบวนร้อยสูตรมาช่วยดัน minion นั่นเองนะครับ ก็ คือทางฝั่ง MC เนี่ยคือมือนี้แบบ มือตึงไม่พอนี่ยังต้องบังคับสู้อีกนะ
ครับ
โยโกะซอยป้อมรัวเรียบร้อยนะ โอ้โหโยน skill link ไปโดนสวยมากแล้ว โอ้โหเสียเปรียบมากแล้วเขาก็บังคับไปเลยโอ้โหเรียบร้อยครับ
อุ๊ย
และข้างในวงโอ้โหสามศพแล้วศพที่4 ก็ตามไปศพที่5ตามไปโอ้โหเป็นเอทครับผม
ว้าว
เรียบร้อยฮะ10 นาที เรียบร้อยครับ10 นาทีกว่าเท่านั้น
ครับทามาโมะนี่วาง skill ค่อนข้างที่จะแม่นนะครับ อย่างที่หลายๆคนรู้เนาะว่าultimate skill ของทามาโมะเนี่ย ถ้าเกิดว่าโดนศัตรูแล้วมันสามารถที่จะใช้ครั้งต่อไปได้ทันทีนะฮะ
ใช่ครับก็10นาที 50 วินาทีนะครับ
เรียบร้อยไปนะฮะเกมแรก
Without Pattern ได้ไปก่อน1แต้มครับผม
ครับพักชมโฆษณาสักครู่ครับ
พักสักครู่จ้า
ติดฟิล์มกระจกนิรภัยที่จอหน้า แถมฟรีฟิล์มแคปราที่ด้านหลัง น้องบีเลือกใช้ฟิล์มจากสตาร์เทคค่ะ
แล้วคนที่ได้ MVP ไปนะครับ ก็คือโยโกะจากทีม Without Pattern นะครับผม โดยสกอร์เกมแรกนี้นะครับโหค่อนข้างตกใจเหมือนกันนะครับ 3-23 ครับ เป็นทีม Without Pattern ที่ ได้คะแนนนำไปก่อน 1-0 นะครับ
ใช่ครับก็ คือทุกคนในทีมเนี่ยทำได้ดีมากเลยนะครับคือการเข้าไปที่แบบว่ามัน คือแต่ละคนอ่ะเขาทำหน้าที่แบบได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะมากเลยครับ
ครับ คือช่วงแรกเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าทีม Without Pattern เนี่ยค่อนข้างที่จะลงมากดดันด้านล่างเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ มา 3 ตัวมา 4 ตัวตลอดนะครับ โดยเฉพาะทามาโมะเนี่ยคือลงมาบ่อยมากนะครับ ทามาโมะกับ ยูคิโดจินะครับผม แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยทางทีมของ MC Newgen เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นชิโรมุโจหรือว่าอิจิโมกุเรนเนี่ยก็เลือกที่จะไปช่วยคุโรโดจิด้านบนนะฮะ
ก็เป็นคาราสุเทงูใช่ไหมฮะ
คาราสุเทงูนะฮะ
ดีเลนโดดแบนก็ คือทามาโมะที่ลงมาเนี่ยก็ลงมาก็ไม่ได้ลงมาเปล่าๆด้วยเพราะว่าทำเกมได้ทุกครั้งที่ลงมาเลยนะครับ
ครับ
คือคุ้มทุกก้าวที่เดินไปจริงๆอ่ะ
นะโอเคนะครับก็จบไปแล้วเกมแรกเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะฮะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันต่อกับเกมที่2นะครับระหว่าง MC Newgen พบกับ Without Pattern ในรอบ Final ครับ
พักสักครู่จ้า